มือนี้มาหากินอาหารสั้นสูงครับ สูงอีหลีครับพี่น้องครับ ครับน้องสาว สูงเจินเพิ่นเอ้งนี่ใครอยู่เป็นบ่ล่ะ พูดเหรอครับ เอา สูงประมาณหกเมตร แล้วครับ สั่นสูงย้ำลาแรงครับ พี่น้อง ก็เป็นไข่มดแดงอยู่แล้วอ่านะมาแล้ว เออฮ่าไปเบื้องเฮา ประสบความสำเร็จบ่ โอ้เขาบ่ขาด ตัวนี้บ่ขาดได้อพี่น้องตัวนี้ ตัวนี้บ่ทำลายมันเด้อตัวเนี่ย โอ้มันที่ไข่ผากทีละหลาย เรื่องไหนมึงดู นี่บ่เออ
หมูไข่งาง
โอ้ อืมนั่นเลยครับพี่น้อง โอ้เอา ร่วมเก็บเล็กผสมน้อยครับ อาหารชั้นสูงอาแง่ต่อเฮา ไปเรื่อยๆครับได้โคกครับวันนี้ได้โคก อาหารชั้นสูงครับผู้ใดมีความสามารถก็หากินได้ ครับผม